เอาแล้วนะครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับแล้วในวันนี้คุณก็อยู่กับผมปามี่ซี Everything is Monster กันอีกเช่นเคยเลยและในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพูดคุยกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus Kong กันอีกสักหน่อยดีกว่าเออไหนๆก็ทำสายนี้มาแล้วก็ไปสุดแล้วก็หยุดที่ไม่มีคนดูแล้ว พูดเล่นพูดเล่นซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องที่ว่าเหล่าไททัน monster ที่เคยเป็นลูกน้องของ Godzilla ในภาค King of the Monster เนี่ยมันสูญไปไหนหมดแล้วก็คำเตือนเช่นเดิมเลยนะครับคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์แล้วก็ comic Godzilla Dominion นะครับนะใครที่ยังไม่อยากถูก spoil ก็สามารถกดปิดคลิปนี้ออกไปก่อนได้เลยแล้วถ้าหากว่าคลิปนี้มีเนื้อหาหรืออะไรที่ตกหล่นไปเนี่ยก็สามารถมาเสริมมันได้ใต้คลิปเลยนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่สิ้นสุดมหาสงครามชิงเจ้าแห่งสัตว์ประหลาดไปแล้วในปี สองพันสิบเก้า ก็อดซิลล่านั้นก็สามารถเอาชนะคิงกิโดราลงไปได้และขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดแห่งระบบนิเวศบนพื้นโลกเหล่าไททันทุกตนต่างก็ก้มหัวมันเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกมันทุกตัวนั้นได้ยอมรับในตัวของราชันผู้นี้แล้วจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อดซิลล่านั้นได้บังเอิญมาปะทะกับคองระหว่างทางในส่วนของคองเองก็ไม่ยอมที่จะก้มหัวให้กับก็อดซิลล่าเช่นกันจนกระทั่งมันได้กลายเป็นศึกบานปลายของทั้งสองแล้วก็จบลงตรงที่ก็อดซิลล่านั้นสามารถเอาชนะคองไปได้แต่ก็ยังเหลือคำถามที่ทิ้งให้คนดูอย่างเราเรางงกันอยู่นะครับนะซึ่งนั่นก็คือไอ้ไททันที่เหลือเนี่ยมันหายไปไหนกันหมดล่ะไอ้พวกที่มันก้มหัวให้ก็อดซิลล่าเมื่อตอนภาค King of the Monster เนี่ยมันรุนไปไหนหมดแล้วเออโดนก็อดซิลล่าเตี้ยงหมดแล้วอ่ะหรือว่ามนุษย์กันแน่ที่ทำให้พวกนั้นหายไปเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มเข้าสู่ประเด็นกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับนะก็อ้างอิงจากที่มีการสัมภาษณ์พ่วงกับ Godzilla versus Kong หรืออดัมวินการ์ดนั่นเองนะครับนะซึ่งเนื้อหาของการสนทนาเนี่ยมันก็มีอยู่อย่างนี้เลยนะครับ <coughs> ในช่วงท้ายเครดิตของ Godzilla King of the Monster เนี่ยในม้วนวิดีโอเทปก่อนที่จะจบเรื่องได้มีภาพผนังของ Godzilla ที่กำลังเข้าบวกกับคองอยู่เออมันก็เป็นอะไรที่บอกกับเราได้ว่าทั้งสองสปีชีส์นี้เนี่ยเคยปะทะกันแล้วในครั้งอดีตก่อนที่จะมาโคจรมาเจอกันในรอบนี้ใช่ใช่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ เอออธิบายอย่างนี้ครับก็อดซิลล่าเนี่ยเหมือนจะไปทำการกำราบ monster ไททันทั้งหลายทั้งปวงมันหมดแล้วคือตอนนี้ที่เราเห็นว่ามันไปสู้กับของเนี่ยก่อนหน้านี้ทั้งไอเบเฮมอสแมงมุมแขนงองแงงหรืออีกหลายตัวเลยพวกมันต่างก็อยู่ได้อานัตของก็อดซิลล่าเรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าก็อดซิลล่าได้ทำการฆ่า monster บางตัวที่เหิมเกริมกับมันแต่ก็ได้เหลือบางตัวที่ยังพอมีสมดุลกับโลกอยู่บ้างเออนั่นแสดงว่าก็อดซิลล่ามันไม่ได้ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นทีเนี่ยโอ้ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่ comic มาเสริมมาละกันที่เหลือก็ไปอ่านเอาเองแล้วกันเออทำไมตัวหนังก็ไม่เอาสัตว์ประหลาดจากอ่าแบบโตโตโฮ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 โฮโฮโฮแบบเอ่อ กากิกิกากิกัตกิกัตไอชื่ออะไรแล้ววะวันนี้ผมก็มีคำตอบอยู่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเสียเงินค่าลิขสิทธิ์เยอะมากๆเลยกับการที่ว่าเราเอาสัตว์ประหลาดมาใส่เนี่ยบวกกับที่เรื่อง Godzilla versus. Kong เนี่ยมันไปโฟกัสอยู่แค่สัตว์ประหลาดสองตัวหลักใช่ไหมแต่ว่าเราเอาตัวอื่นมาใส่ด้วยมันก็เหมือนกับแค่ใส่มาเพราะว่าอยากจะใส่แบบเป็นตัวประกอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าหากว่าผมเกิดใส่แองกิรัสหรือตัวอื่นๆมามันก็จะกลายเป็นแบบเราเอามาทำให้มันเป็นตัวประกอบซึ่งผลสรุปก็คือเราไม่ควรเอามันมานั่นเองโอเคแค่นี้เลยหลักๆเลยก็คือลิขสิทธิ์นั่นแหละหลักเรื่องถามตัวเองที่คำถามนี้นั่นแหละครับสายหลักๆที่ไททันตัวอื่นมันหายไปในหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะคองนะครับนะเนื่องมาจากว่าพวกมันเองก็มีค่าตัวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าจะเอาไว้ชัวร์ที่สุดก็คือไปหาอ่านใน comic เอาละกัน เออเอาเออเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังสักตีดหนึ่งนะครับนะเอาแบบตีดแล้วก็พอแบบให้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยมันคุณผู้ชมไส้หลักๆที่เหล่าไททันหายไปใน Godzilla versus. Kong เนี่ยเนื่องมาจากหลังการต่อสู้ของกิโดราและก็อตจิในปี สองพันสิบเก้า ครับก็อดซิลล่าถึงมันจะสามารถกำจัดตัวที่ทำลายระบบนิเวศของโลกลงได้เนี่ยมันก็ยังไม่รู้สึกว่าโลกนี้มันเข้าที่เข้าทางเลยเออคิดสภาพครับก็อดซิลล่าคือ apex predator ของโลกนี้ใช่ไหมฮะมันเองก็ไม่ต้องการให้มีสิ่งมีชีวิตที่ตัวเท่าๆกันแล้วก็มาเดินม่อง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 โชว์ความเทพแบบ <laughs> ยังไงเหมือนกับนักเลงอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยมันเองก็ต้องการแบบอยากเป็นราชันแห่ง monster ประมาณนั้นนะครับนะก็เลยต้องล้มล้างตัวอื่นไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้เหตุการณ์ในเรื่องนะครับมันเริ่มต้นขึ้นที่เจ้าสกายล่าไททันปูยักษ์ขาแมงมุมยัวเยียที่กำลังวิ่งไล่อาหารนิวเคลียร์โนชะอยู่นะครับเนี่ยซึ่งมันก็เหมือนว่าจะไปสร้างความลำบากรำคาญให้เหล่ามนุษย์ด้วยก็อดซิลล่าที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เหมือนจะคิดว่าถ้าหากว่าเจ้าสกายล่าสามารถแดกหัวนิวเคลียร์นั่นได้แล้วเนี่ยเมืองทั้งเมืองนี้มีหวังได้ตุ้มเลยเป็นขี้แน่นอนเลยแล้วมนุษย์ก็คงจะชิบหายอีกก็อดซิลล่าก็เลยมุ่งหน้าไปจัดการกับเจ้าสกายล่าจนมันนั้นยอมแพ้ไปนั่นเองหลังจากที่มันสามารถล้มสกายล่าลงได้นะครับก็อดซิลล่าเองก็ครุ่นคิดถึงเรื่องที่ว่าการที่บักฮัมกิโดราตื่นขึ้นแล้วก็มาทำระบบนิเวศชิบหายแล้วเนี่ยถึงมันจะตายไปแล้วแต่ความระยำของระบบนิเวศมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีมันยังมี monster บางตัวที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าก็อดซิลล่านั้นกลายเป็นราชันแล้วไงมันก็เลยแบบมีพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางเช่นอัมฮุลุกนะครับนะที่มาถึงก็อัดเมเฮมอตซะน่วมงาหักเลยดูตายไหมวะเนี่ยคือเจ้าฮัมมูลุกเนี่ยก็เป็นไททันที่โดนกิโดราปลุกขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ว่ามันนั้นมาไม่ถึงเห็นว่าก็อดซิลล่ากลายเป็นราชันแห่ง monster แล้วนะครับนะมันก็เลยเข้าไปบวกกับก็อดซิลล่าจนมันนั้นโดนตืบตายหาไปอีกตัวหนึ่งนั่นเองแล้วหลังจากนี้นั้นนะครับก็จะเป็นการเดินทางไปยัง Hollow Earth แล้วก็เดินทางไปพักฟื้นแล้วก็สู้กับ monster ของก็อดซิลล่าตาม step หนัง comic นะครับนะซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ต้องรออ่านเอาเองแล้วกันอ่ะผมไม่อยาก spoil มากกว่านี้แล้วนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่ปลิงคนอื่นอีกไม่เอานะไม่ปลิง เออแล้วอีกอย่างหนึ่งในส่วนของโรแดนกับมอทราที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรในภาคนี้นะครับเพียงแค่ว่ามีชื่อมอทราโผล่ขึ้นมาในพอดแคสต์ของเบอร์นี่เฮเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็มาโผล่ในนิมิตของก็อดซิลล่าจากภาคเดมิเนียนด้วยเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวในเรื่องก็อดซิลล่าเดมิเนียนจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วมาต่อกัน part ต่อไปนะครับนะสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับโอเคอย่างนี้เลยไม่มีอะไรแล้วคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไว้เจอในคลิปหน้าแล้วกัน See you together.